ทดสอบระบบเสิร์ฟอาหาร ทดลองหาว่า Hunter หรือว่า Survivor คนไหนนั้นชื่นชอบที่จะกินเค้กชิ้นเล็ก โดยฝั่งแรกที่เราทำการทดสอบเนี่ยนะคะ ก็คือฝั่งของ Hunter ค่ะ และคนแรกที่เราเอามาทดสอบก็คือ อันเดด ซึ่งคิดตามความจริงนะ ไม่น่ากินร้านเนี้ย ใช่ไหมใช่ โอเค เปิดมาก็ไม่กินเลย ลางไม่ค่อยดีแล้ว งั้นก็ไปที่คนถัดไปค่ะ คนถัดมาก็คือโจ๊กเกอร์นะคะ ถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสที่จะกินไหมก็ 50-50 อะนะ ไม่รู้เหมือนกัน กินไหมเพื่อน อ่ะหัวเราะให้เสร็จ โอเค กิน อ่ะไม่กิน แหมไล่กันอีก ดูถ้าวันนี้เจ้าตู่ก็คงได้อิ่มเค้กกันแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนแกกินก็ช่วยเป่าก่อนเถอะ โอเค ต่อมาก็คุณลูคิโน่นะคะ ดูซิว่าเขาจะกินไหม กินไหมคะคุณลูคิโน่ หรือว่ามันเป็นของหวานคุณเลยก็ไม่ชอบ ใช่ เขาไม่ชอบของหวานค่ะ สงสัยนี่ชอบกินเนื้อจริงๆ โอเค มากันที่คนถัดไปค่ะ ก็คือโพลัน ดูสิ ลายนี้กินไหม เฮ้ย โพลัน ตื่นมากินก่อน มา ลองดู เฮ้ย กิน โอเค อย่างน้อยก็เจอแล้วค่ะ คนแรกที่กิน ขอบคุณที่กิน นึกว่าจะไม่กินซะแล้วสิ โอเค งั้นเราก็ไปที่คนถัดไปค่ะ ก็คือน้องถุงหรือร๊อบบี้นั่นเองค่ะ น้องกินไหม เค้กเนี่ยเป็นขนมนะ แต่น้องกินนม กินของที่มีประโยชน์ ใช่ น้องเขาชอบกินแต่ของที่มีประโยชน์จริงๆค่ะ โอเค กินไปเลยเจ้าตูบ ในเมื่อน้องร๊อบบี้ไม่กินงั้นก็มาดูกันที่ลุงนะคะ ลุงแมทอาย ลุงบูธลุงกินไหม จากสภาพเห็นอายุขนาดนี้น่าจะไม่กินแล้วล่ะ ขืนกินมาทีนี่น่าจะเบาหวานถามหาใช่ไหม ใช่ อย่างลุงเขามันต้องกินพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ งั้นก็ไปกันที่คนถัดไปค่ะ ก็คือลีโอ กินไหมลีโอ คนเนี้ย เค้กชิ้นเล็ก กินไหม ลองดูสิ โอเค เขาไม่กินค่ะ แหม พวกเธอ นอกจากไข่ดาวแล้วนายจะกินอะไรอื่นเพิ่มไหมเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ ไปกันที่คนถัดไปเลยก็แล้วกันค่ะ คนต่อไปที่เราจะมาลองทดสอบก็คือเฟสต้าหรือว่าฮัสเตอร์นะคะ ดูสิ กินไหม อ่ะ เราไหม สายหน้าอย่างนี้ โอเค ไม่ก็ได้ อ่ะ เจ้าตู่กินต่อไป ว่าแต่ปากแกไม่โดนลวกเหรอ เออช่างมันเถอะ คนต่อมาที่เราทดสอบนะคะ ก็คือพี่กวางค่ะ หรือว่าลุงเบน จะจัดว่าลุงได้ไหมนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ดูสิ กินไหม ถ้าชัดเจนแล้ว ไม่กิน ค่ะ ไม่กินก็ไม่กิน อ่ะ เจ้าตู่กินต่อไป งั้นก็ไปกันที่คนถัดไปค่ะ ก็คือแม่แอน แม่แอนกินไหม แม่ เล่นกับน้องเหมียว อย่าเพิ่งสนใจน้องเหมียวสิ เอาลองเค้กดูก่อน ถ้าเธอไม่กินก็ให้น้องเหมียวก็ได้ อ้าว โอเค เขาไม่กินค่ะ สงสัยครั้งหน้าต้องให้อาหารแมว มากันที่คนถัดไปค่ะ ก็คือแม่งู บอกตามตรงหน้ารายนี้ค่อนข้างมั่นใจ 100% ว่าก็ไม่น่าจะกิน ส่วนถ้าใครถามหาเหตุผลง่ายๆนะคะเราคิดว่ามันไม่ใช่ของกินที่ประหลาดพอที่จะให้นางกินได้นะใช่แล้วนางก็ไม่กินจริงๆค่ะ โอเคงั้นก็ไปกันที่คนถัดไปเลยก็แล้วกันนะก็คือฝันร้ายค่ะหรือออเฟียส มาออเฟียสกินมา เนี่ย เค้กฉลอง เอานิ้วจิ้มเลยเพื่อน จิ้มมะ ไม่จิ้มอ่ะโอเคไม่จิ้มก็ไม่จิ้มไปจะจูบกินแล้วก็เปลี่ยนคน มาคนถัดไปก็เป็นอันโตนิโอนะคะ ดูสิคนนี้จะกินไหม แต่ดูจากสภาพแล้วก็ไม่น่าจะกินเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน เดี๋ยวเรียกมาเลยอย่างนี้ก็ได้อะกินไหมโอเคชัดเจนว่าไม่กิน <sighs> เจ้าตูบวันนี้นายจะอิ่มเค้กหน่อยนะเนื่องจากว่า Survivor กับ Hunter ส่วนใหญ่ก็คงไม่กิน มากันที่คนถัดไปค่ะก็คือไวโอเลต้านะคะถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสกินไหมคำตอบเลยเราว่าไม่นะ ถ้าถามเหตุผลเหรอ ก็นี่ไงเขาบอกชัดเจนเลยว่า รู้สึกว่ากินแล้วมันอ้วน ล้อเล่นค่ะไม่ใช่หรอกไปคนถัดไปเลย คนถัดไปก็คือคุณแม่เกอิชานะคะหรือมิชิโกะ ซึ่งคนนี้เราก็มองว่าไม่น่าจะกินเหมือนกันนะ เนื่องจากมันเป็นเค้กอะแล้วมันไม่ใช่อาหารญี่ปุ่น ใช่เขาไม่กินจริงๆค่ะ แม่คุณแม่นอกจากเทมปุระแล้วคุณแม่กินอย่างอื่นก็ได้นะอย่างราเมงอะไรประมาณเนี้ย มาคนถัดไปค่ะก็คือคีแกน ซึ่งคนนี้ ถ้าถามเราว่ากินไหมน่าจะไม่กินใช่ไหม ใช่ดูทรงอย่างนี้ใช่แล้ว ถ้าถามเหตุผลว่าทำไมเราว่าคีแกนไม่กินนะเนื่องจากเธอน่าจะไดเอทอยู่ เราเลยนะ เอาละคนถัดไปก็คือกาลาเทียค่ะ ซึ่งคนนี้ มีโอกาสแค่แบบ 50-50 นะที่เราคิดว่าเขาน่าจะกินน่ะแต่ก็ต้องลองดู โอเค เปลี่ยนเป็น 100% ไม่กินแล้วก็ได้ มางั้นเราก็ไปกันที่คนถัดไปค่ะ มา ต่อไปก็เป็นแจ็คเดอะแรปเปอร์นะคะ มาดูกันซิว่าคนนี้จะกินไหมเอาหมุนตัวไปก่อน อือฮึ ทำเพลงก่อน ให้เพื่อนทำเพลง Happy Birthday เหรอ ก็เป็นเพลงที่เพราะดีนะมาเรากินเอ้ยกินฮะ ดู นั่นกินแล้วเหรอ เพื่อนนายถอดหน้ากากก่อนก็ได้นะแต่ก็ช่างมันแล้วกันอย่างน้อยก็ถือว่าเขากินนะคะ มา คนต่อไปก็ฟิลิกนะคะดูซิว่าร้านนี้จะกินไหม แต่คิดว่าอาจจะไม่กินเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่าน้องเขาก็กินไม่ได้ ใช่น้องเขากินไม่ได้อีกอย่างหนึ่งมันมีไฟเดี๋ยวมันทำลายน้องเขาอะนะ ไม่เป็นไรงั้นเราก็รีบไปกันที่คนถัดไปเลยก็แล้วกันค่ะก็คือโจเซฟ ซึ่งบอกตามตรงนะคนนี้ดูทรงน่าจะไม่กินแหละ ใช่ไหม ใช่ดูทรงอย่างนี้ก็รู้แล้ว น้องทิ้งจานเลย น้องเอาแต่ความจริงนะแกควรเป่าเทียนให้ก่อนเป่าเทียนให้น้องอะแล้วค่อยกินแต่ก็ช่างมาเถอะ คนถัดมานะคะก็คืออู่ฉางซึ่งคนนี้เรามองว่าก็ไม่น่าจะกินนะ ถามเหตุผลก็ง่ายๆมันไม่ใช่อาหารจริงค่ะแค่นั้นเลย กินไหมโอเคชัดเจนว่าไม่กิน ลองเปลี่ยนมาเป็นพี่ฟานอยู่จิ้วดูสิเผื่อเขาจะกินแต่ก็ช่างมันเถอะ คนถัดมานะคะก็คือตัวของแมรี่ค่ะหรือตอนนี้ที่เราใส่ skin มาดามเบลล่านะ เต้นให้เสร็จก่อน แต่ถ้าถามเราว่าคุณเธอจะกินไหมก็มีโอกาสอยู่นะเพราะเธอเคยพูดถึงเรื่องเค้กอะ นี่ก็เป็นเค้กเหมือนกันมาอันนี้ต้องกินแล้วล่ะ กินไหมเอา เฮ้ยไม่กินได้ไงอะนี่เค้กนะคุณผู้หญิงโอ้ช่างมันเถอะค่ะเขาเรื่องมากก็ปล่อยเข้าไปแล้วกันนะ ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินงอน คนถัดมานะคะก็คือบอนบอนค่ะ แต่ถ้าถามว่าร้านนี้น่าจะกินไหม ไม่น่ากินนะดูทรง เนื่องจากว่าน้องเป็นหุ่นยนต์อะสงสัยต้องให้น้องกินน้ำมัน ไม่ก็ปลา ไม่ก็ผลไม้แทนนะแต่ก็ช่างมันเถอะ คนสุดท้ายของฝั่ง hunter นะคะก็คือเกสหรือว่าพายน้ำค่ะมา คนนี้ดูซิว่ากินไหม น้องว่ายน้ำก่อน เดี๋ยวให้น้องกลับมาแป๊บหนึ่งค่ะ ขึ้นมาเร็วเกสเธอมาลองชิมเค้กจากยอดฝีมือเชฟอย่างโฮเซ่บาเดนหรือไม่ก็ไม้นี่แหละที่ทำแต่คิดว่าน่าจะเป็นโฮเซ่แหละ หรือโจสหรือบาเดนอ่ะช่างมาเถอะ อ่ะกินเฮ้ยกิน น้องกินน้องหยิบมากินเลยแล้วดูหันไม่ยอมให้เห็นด้วยนะดีใจละอย่างน้อยเธอก็กินนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามากันที่ฝั่ง Survivor กันบ้างดีกว่าค่ะเริ่มแรกกันเลยก็คือนอร์ตันนะ มา กินไหมคุณเธอ เนี่ย โอเคชัดเจนไม่กินค่ะ ไม่กินก็ไม่กินงั้นเปลี่ยนคนไป คนถัดมานะคะก็คือตัวของฟิโอนากิลแมนค่ะหรือนักบวชหญิง ถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสกินไหม คิดว่าน่าจะไม่มะ ใช่ไม่ค่ะทุกคน ดู โบกชัดเจนเลย เอาล่ะแต่ถ้าเราอยากจะพิสูจน์จริงๆก็ต้องให้พ่อนักกินทุกสถาบันค่ะมากินก็คือนายอิบสุบิดาหรือทหารรับจ้างคนนี้มั่นใจว่าต้องกินเพราะเป็นอาหารพื้นบ้านใช่ กินจริงๆด้วย ขอบคุณพ่อกินทุกสถาบันที่เขากินให้เราดู มาคนถัดไปก็คืออีไลค่ะ เอาล่ะรายนี้เราอย่าไปหวังอะไรมากนะคะว่าเขาจะกินหรือไม่กิน เนื่องจากว่ามันเป็นเค้กฉลองครบรอบ10 ปี ใช่ โซซงเขาบอกไม่กินจริงๆ อ่ะเปลี่ยนคนต่อไปก็เป็นแอนดูนะคะถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสกินไหมนะ นะก็มี skin ที่เป็นชีสเค้กอะนะไม่รู้ว่าเขาเท่ากับกินตัวเองหรือเปล่าเขาก็เลยไม่กล้ากิน ใช่เขาไม่กล้ากินค่ะ คนถัดมาที่เราลองทดสอบนะคะก็คือตัวของเอดาค่ะหรือนักจิตวิทยานะคะ ถ้าถามเราว่าโอกาสที่นางจะกินมีสูงไหมก็ตรงตอบเลยค่ะว่าไม่อะ สาเหตุนะคะก็เพราะว่านางบีบจมูกชัดเจนมากเลยอะค่ะ เอาละคนถัดไปนะคะก็คือตัวของสาวน้อยค่ะหรือว่าความทรงจำนะคะหรือ memory ถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสที่จะกินไหมคิดว่าไม่นะ ใช่ไม่ค่ะน้องไม่ยอมกิน เรื่องมากจังเลยอ่ะคนนี้มีโอกาสต้องกินบ้างแล้วล่ะแพทริเซียเนี่ย แม่ว่าสาวต้องกินบ้างแล้วเพราะนี่มันเป็นเค้กช็อกโกแลตนะ และเธอก็ชอบกินบราวนี่ ฮะไม่ชอบเหรอเฮ้ยแต่นี่มันเป็นเค้กช็อกโกแลตเลยนะ โอ้ช่างมันไม่กินก็ไม่ต้องกินเธอ คนถัดมานะคะก็คือลูก้าค่ะ ถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสกินไหมคิดว่าไม่นะในเมื่อนางชอบพริกนางชอบกินซอสพริกอะ นางกินพริกอะ ใช่ไม่น่ากินหวานรายเนี้ยรายนี้ไม่น่ากินหวานจริงๆค่ะ คนถัดมานะคะก็คือคุณหมอค่ะหรือคุณเอมิลี่ไดเยอร์ ซึ่งคนนี้ถ้าถามว่ามีโอกาสกินไหม ก็ 50-50 นะ มาลองดูค่ะ ขึ้นมาก่อนเร็วโอเค กินไหมโอเคชัดเจนค่ะทุกคนไม่กิน งั้นก็เปลี่ยนคนเลยค่ะมาเป็นเอมิลแทนนะคะตอนนี้ เอาไงดีเอมิลเธอจะกินดีไหม กินไหม แต่เอด้าเขาไม่กินอะ ใช่ค่ะถ้าเอด้าไม่กินเอมิลก็ไม่กินสองคนนี้นี่มันคู่รักกันจริงๆ คนถัดมานะคะก็คือกันจิกุปะค่ะที่เราทำการทดสอบดูนะ ซึ่ง ในเมื่อเขาใส่ skin ดอกไม้อยู่ก็น่าจะกินแหละ โอเคชัดเจนเขาไม่กินค่ะ ไม่กินก็ไม่กินเพื่อนไม่เป็นไรไม่มีใครเขาว่า คนถัดไปนะคะก็คือนักเต้นหญิงค่ะหรือมาร์กาเรตต้านะ ถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสที่จะกินไหมเราบอกตามตรงนะ น่าจะแค่ 50-50 ไม่ 50-50 แล้วก็ได้ 100% แล้วที่ไม่กินอะโอเค งั้นก็เปลี่ยนคนค่ะ คนต่อไปก็คือวิลเลียมนะคะหรือ forward ซึ่งบอกตามตรงนะคะรายนี้น่าจะไม่กินอะเพราะจำได้อยู่ว่าเขากินไวน์แดง กินไหม ใช่ค่ะทุกคนเขาไม่กินดูท่าจะไม่ชอบขนมหวานนะงั้นก็เปลี่ยนคน คนถัดมาที่เราทำการทดสอบนะคะก็คือแมคคานิกค่ะ นี่จะกินขนมหวานน่าจะชอบขนมหวานบ้างแหละเธอกินไหมเค้กเนี่ยเป็นขนมนะ แต่บาร์นี่เขาก็ไม่กิน ใช่ค่ะทุกคนเค้กนางก็ไม่กินเรื่องมากกะจริงพวก survival เนี่ยกับ hunter ด้วย คนถัดมานะคะก็คือเชฟโจเซ่บาเดนค่ะแต่อันนี้มาในฐานะโจสลัดเรดิโอนะ กินไหม เนี่ย ตัวเองทำเองเปล่า โอเคเขาไม่กินค่ะงั้นก็เปลี่ยนคน คนต่อไปที่เราทดสอบนะคะก็คือตัวของเมลลี่ค่ะหรือน้องแมลงนะ ถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสกินไหมเราว่าเขาน่าจะมีโอกาสที่จะกินนะในเมื่อเกตก็กินใช่กินจริงๆด้วยเราว่าคนที่ใส่ skin ระดับสูงขึ้นไปอะของครบรอบ10 ปีเขากินหมดนะเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เอาละคนถัดมานะคะที่เราทดสอบก็คือจิตรกรค่ะหรือเอ็ดการ์ บอกตรงๆนะรายนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่น่าจะกิน ใช่ค่ะส่วนอย่างนี้ไม่กินแน่นอน ไม่กินก็ไม่กินเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน มากันที่โจ๊กเกอร์ต่อนะคะ ในเวอร์ชันที่เป็น Survival ซึ่งแน่นอนค่ะ เรามั่นใจ ว่าถ้าเป็นร่าง Hunter ค่ะ เขาไม่กินร่าง Survival เขาก็ไม่กินด้วย เห็นไหมเนี่ยบอกแล้วไม่กิน ดู สาหน้าบอกไม่เอาเลยค่ะ คนถัดมานะคะก็คือเอมมาวูดค่ะ หรือชาวสวนของเรา ถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสที่จะกินไหม คิดว่าไม่นะ แต่อย่างน้อยๆนางก็กินไข่ดาวนะคะ ใช่ นางไม่กินจริงๆค่ะ คนถัดมานะคะก็คือวิกเตอร์ค่ะ ถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสที่จะกินไหม เราคิดว่าไม่นะ เนื่องจากไอ้นี่มันเป็นเค้กช็อกโกแลตอะและหมาไม่กินช็อกโกแลต อีกอย่างหนึ่งที่ถามพูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะ วิกเตอร์น่าจะให้ขนมกับหมาไปเลยนี่แหละ เอาละคนถัดไปก็คือออฟเฟียนะคะ คนนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าจะไม่กินนะคะ เนื่องจากเหตุผลเดียวกันกับตัวของสไมลี่เฟซร้องไห้นะ ว่า Hunter ไม่กิน Survivor ก็ไม่กินค่ะ ใช่ เขาไม่กินจริงๆ เอาละคนถัดมานะคะที่เราลองทดสอบเลยก็คือตัวของ Ace of Clown ค่ะ หรือช่างแต่งศพเอง เอาละคนนี้ดูทรงกินไม่กิน ไม่กินค่ะ นี่สรุปเธอไม่ชอบของหวานด้วยเหรอ แล้วเธอชอบกินอะไรเนี่ยอย่าบอกนะชอบกิน ช่างมันเถอะ คนถัดมานะคะก็คือตัวของแอนนี่ค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสกินไหม เราคิดว่ากึ่งๆอะนะ และใช่ค่ะ น้องไม่กิน เปลี่ยนเป็น 100% ก็ได้ ไม่ง้อ คนถัดมานะคะที่เราทดสอบค่ะก็คือตัวของแอนแมนหรือเคิร์ดนะคะที่เป็นนักสำรวจ ถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสกินไหม เราขอตอบเลยค่ะว่า น่าจะไม่ เนี่ย ดูท่าทางก็รู้แล้วว่าไม่กินจริงๆ ได้มากันจริงๆ คนถัดมานะคะก็คือน้ำหอมค่ะที่เราทดสอบนะคะ ก็คือโคลอี้ค่ะ ดูสิโคลอี้กินไหม นี่น่าจะกลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมแล้วนะ ไม่กินจริงเหรอ ยังเหม็นไปแต่เธอเหรอฮะ โอ้ เชื่อเขาเลย คนถัดมานะคะก็คือไมค์มอร์ตันค่ะ ถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสกินไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ ลองดูแล้วกันค่ะ อ่ะ กินไหมเธอ ชัดเจนค่ะ ไม่กิน อ่ะ เปลี่ยนคนทุกคน เปลี่ยนไปเลย คนถัดมานะคะก็คือหญิงตาบอดหรือว่าเฮเลนาค่ะ คนนี้โอกาสกินก็น่าจะมีอยู่นะ เพราะว่าจำได้อยู่ว่าน้องชอบกินของหวานอะ มา ลองดู จริงด้วย น้องกินจริงๆค่ะ ใช่ น้องชอบกินของหวาน แต่บราวนี่ไม่กิน แปลก อ่ะ คนถัดไปก็คือตัวของมาธานะคะ ซึ่งเรามั่นใจค่ะว่าคนนี้ต้องกินแน่นอนค่ะ เพราะว่า skin อื่นๆที่ระดับสูงก็กิน เห็นไหม เนี่ย กินเลย โอเค เราดีใจแล้ว เค้กนี้คุ้มแล้วค่ะทุกคน คนถัดมานะคะก็คือมูโร่ค่ะ หรือว่าคนป่า ค่อนข้างมั่นใจนะว่าคนนี้ไม่น่าจะกินอ่ะ ถามว่าทำไมเหรอ ก็นี่ไง ให้ดูเลยชัดเจน ถ้ามันบอกชัดเจนมากค่ะ ไม่กินจริงๆ คนถัดมานะคะที่เราทดสอบก็คือคุณลูคิโน่ค่ะ แน่นอนค่ะคนนี้เหตุผลเดียวกันกับออฟเฟียสแล้วก็ตัวของสไมลี่เฟซร้องไห้นะคะว่าไม่กินแน่นอน เนื่องจากร่าง Hunter เขาก็ไม่กินอ่ะ ไอ้นี่มันชอบกินเนื้อทุกคน มากันที่คนถัดไปแล้วกันนะคะ ก็คือตัวของเควินค่ะ หรือว่าคาวบอย ก็บอกตามตรงนะคะว่าคนนี้เรามองแล้วก็ไม่น่าจะกินเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าถามเหตุผลว่าทำไมเหรอ ก็เนี่ยนะ อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นแบบไอเนี้ยด้วย ไม่ค่อยเน้นกินหรอกเราว่า คนถัดมานะคะก็คือบาร์เมดค่ะ หรือตัวของเดมี่ ถ้าตามความจริงนะ เราคิดว่าคนนี้ไม่น่ากิน เนื่องจากเป็นสายโกงเป็นหลักอะนะ ใช่เขาไม่กินจริงๆค่ะ ไม่กินก็ไม่กิน คนถัดมาที่เราทดสอบนะคะ ก็คือทนายความค่ะ หรือเฟรดดี้ไลลี่นะ บอกตามตรงนะเพื่อน ฉันอยากจะเอาหน้านายไปจุ่มเค้กมาก แต่ใช่ คือเขาไม่กิน เขาไม่กินไม่พอ ฉันอยากจะเอาหน้าเขาจุ่มเค้กจริงๆ คนถัดมานะคะก็คือ thief ค่ะ หรือว่าหัวขโมย หรือตัว Creature Faison เอาละรายนี้กินไหม คิดว่าไม่กินนะ ใช่ค่ะ เขาไม่กินจริงๆ ไม่เป็นไร คนถัดมาที่เราทดสอบนะคะ ก็คือ Lucky Guy ค่ะ ถ้าถามว่ารายนี้มีโอกาสกินไหม ไม่รู้สิ 50-50 แล้วกันนะ กินไหมเพื่อน นี่เป็นเค้กเลยนะ โอเคค่ะ ทุกคนเขาไม่กิน จบข่าว มา งั้น Survival คนสุดท้ายนะคะ ที่เราทำการทดสอบอะค่ะ ก็คือตัวของ Service ค่ะ ถ้าถามว่าคนนี้มีโอกาสที่จะกินไหม บอกตามตรงนะ 50-50 กินไหมเพื่อน โอเค ทุกคนเปลี่ยนเป็น 100% เขาไม่กินค่ะ ก็น่าจะจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้แล้วค่ะ เพราะว่าเราทดสอบหมดเรียบร้อยแล้ว สรุปผลการทดลองนะคะ Survival กับ Hunter ที่ชอบที่จะกินตัวของเค้กชิ้นเล็กอะค่ะ ก็จะมีตัวของโพลัน เกรซ มาธา แจ็ค นาอิบ เฮเลนา แล้วก็เมลลี่นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่า Hunter หรือว่า Survival คนไหนอะค่ะ เขากินอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง ก็สามารถเข้าไปดูคลิปทดสอบที่เราเคยทำก่อนหน้านี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็รบกวนทุกคนด้วยนะคะ ที่ดูคลิปนี้จบแล้วอะค่ะ ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาร้านรับ pre-order ชุดคอสเพลย์ตุ๊กตา figure หรือ standee อะค่ะ ร้าน BaiMao Shop ก็ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ตามเดิมให้ค่ะ ไม่ต้องห่วง ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้กันนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself.